ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่ควรอยู่ที่ 14 แกรี่ชี้แมนยูโคม่าจนแพ้ได้ทุกทีมแมนยูไนเต็ดเพิ่งออกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-2 จนทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับ 14 ของตารางคะแนนซึ่งมันก็ทำให้เอริค เทน ฮากกุนซือของพวกเขาเจอกับความกดดันมากขึ้นไปอีกโดยหลังจากนี้แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมคาราบาวคัพรอบ 4 วันที่ 30 ตุลาคมนี้ตามด้วยการรับการมาเยือนของเชลซีในเกมลีกวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน เนวิลคนพี่เผยว่าเอริค เทน ฮากกำลังหาปัญหาให้กับตัวเองทีมของเขาอยู่ในอันดับ 14 โดยที่ลงเล่นไปแล้ว 9 นัดจำนวนนั้นมันเกือบเท่ากับ 25% ของฤดูกาลมันจะเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างมากสำหรับทุกคนของสโมสรเพราะฟอร์มการเล่นของพวกเขานั้นคือตอนนั้นยูไนเต็ดควรจะขึ้นนำไปแล้วแต่สุดท้ายพวกเขาก็แพ้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับ 14 และใช้เงินไปในระดับหนึ่งผมค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ตอนจบฤดูกาลก่อนแล้วว่าถ้ามันผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนแล้วพวกเขายังอยู่ในอันดับเดิมเท่ากับตอนจบซีซั่นก่อนแล้วล่ะก็มันก็จะมีการตั้งคำถามอย่างมาก พวกเขามีเกมในช่วงกลางสัปดาห์ก็จริงแต่ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะเจอกับเชลซีทีมไหนก็ตามที่อยู่ในระดับกลางๆสามารถเล่นได้มีคุณภาพกับการเล่นในนามนะสามารถเอาชนะยูไนเต็ดชุดนี้ได้ทั้งนั้นและพวกเขากำลังอยู่ในสนามที่อันตราย มีคุณภาพกับการเล่นในสนามนะสามารถเอาชนะยูไนเต็ดชุดนี้ได้ทั้งนั้นและพวกเขากำลังอยู่ในสภาพที่อันตราย เนวิลคนพี่เสริมว่าเทนฮากอาจจะตกงานได้หากพาทีมแพ้เชลซีคาบ้านในเกมลีกในช่วงสุดสัปดาห์หน้าผมไม่คิดว่าพวกเขาจะแพ้ในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงสุดสัปดาห์หน้าได้ตอนนี้มันมาถึงจุดที่มันน่าเป็นห่วงอย่างมากผมเองก็รู้สึกกังวลอย่างมากพวกเขามีผลการแข่งขันที่แย่ทำประตูได้น้อยเล่นได้ไม่ดีพอสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า นักเตะส่วนใหญ่ของทีมในตอนนี้คือคนที่ถูกดึงมาร่วมทีมในช่วง2ฤดูกาลหลังสุดมันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายมันมาถึงจุดที่ว่าเทนฮากจะเจอกับความกดดันอย่างหนักในช่วง1หรือ2สัปดาห์ต่อจากนี้เพราะเรื่องอันดับของทีมในลีกพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 14 คุณจะอยู่ในอันดับนั้นหลังผ่านไป9นัดไม่ได้ ลีซันโด มาร์ติเนซเซ็งจิตแมนยูแพ้เวสต์แฮมทัพผีแดงต้องพบกับความปราชัยในการเยือนขุนค้อนและนั่นทำให้พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับที่ 14 มีเพียง 11 คะแนนเท่านั้นโดยมาร์ติเนซเปิดใจยอมรับไม่ได้ที่เห็นทีมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ต้องพบกับความผิดหวัง ผมเกลียดความพ่ายแพ้ผมเกลียดที่สุดและมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมีความคาดหวังสูงมากและเราต้องการคว้าชัยชนะทุกเกมแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องยอมรับและซื่อสัตย์กับตัวเองผมต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรแห่งนี้และผมมั่นใจว่าสโมสรนี้จะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุดเราจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อไปอยู่ในจุดที่สมควรอยู่ บอกตามตรงผมผิดหวังมากๆเพราะผมเห็นทักษะและคุณภาพของเราในทุกๆวันแต่บางวันเมื่อจบเกมเราดันแพ้พลาดโอกาสหลายครั้งมันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับแต่เราต้องยอมรับสิ่งนี้ ทุกๆคนสู้อย่างเต็มที่และเราทุ่มเททุกอย่างแต่ผมคิดว่าเราต้องทุ่มเทมากกว่านี้เราต้องรู้ว่าฟุตบอลเป็นเกมที่เน้นเรื่องจิตใจและเราต้องรักษาความเชื่อมั่นพร้อมกับความกระหายไปจนกระทั่งจบซีซั่น วันอาทิตย์นี้เราเล่นได้ดีมากๆในครึ่งแรกจากนั้นช่วงครึ่งหลังเราฟอร์ม drop ลงไปแล้วก็ดันมาเสีย2ประตูเราไม่สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้และผมผิดหวังมากๆปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาระบุ คีธ แฮกเก็ตอดีตผู้ตัดสินในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษตำหนิกรรมการเดวิดคูดที่ให้ลูกจุดโทษเวสต์แฮมในเกมกับแมนยูไนเต็ดพร้อมบอกว่าไม่เข้าใจว่ามองมุมไหนถึงเป็นจังหวะฟาวล์ แฮกเก็ตแสดงความเห็นว่าการให้ลูกโทษกับเวสต์แฮมที่นำไปสู่ชัยชนะของพวกเขาและอาจทำให้เอริค เทน ฮากต้องตกงานด้วยนั้นคือหนึ่งในการตัดสินที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมามัตทาเดลิกไม่ได้ทำฟาวล์แดนนี่อิงเลยผมแทบจะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ด้วยซ้ำมันแปลกมากๆมันทำให้ผมอึ้งไปเลยที่จริงมันแย่กว่าคำว่าแปลกด้วยซ้ำขนาดผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ตามเกมในสวนสาธารณะก็คงจะไม่เป่าให้เป็นลูกจุดโทษด้วยซ้ำเทนฮากสมควรโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงกับจังหวะนี้แล้วมันไม่ใช่การฟาวล์ที่ชัดเจนพอที่เดวิดคูดจะตัดสินให้เป็นลูกจุดโทษได้คำถามคือไมเคิลโอลิเวอร์และ VAR มองเห็นอะไรจากจังหวะนี้กัน อดีตเปาชาวอังกฤษเสริมว่าสาเหตุที่คูดเปลี่ยนคำตัดสินอาจจะเป็นเพราะเชื่อความเห็นของโอลิเวอร์ซึ่งถือเป็นเชิ้ตดำอันดับหนึ่งของเกาะอังกฤษในตอนนี้มากไป ประเด็นนี้พอจะเกี่ยวข้องกับถึงสิ่งที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องผู้ตัดสินและเรื่องคนใหญ่คนโตของวงการได้ทุกคนพูดกันว่าโอลิเวอร์คือผู้ตัดสินเบอร์หนึ่งของประเทศส่วนคูดอาจจะเป็นอันดับ8 9 หรือ 10 คือผมไม่ได้จะบอกว่าคูดยอมอำนาจต่ออีกฝ่ายหรอกนะนั่นอาจจะเป็นคำที่ไม่เหมาะสมแต่สาเหตุที่เขาตัดสินแบบนั้นเป็นเพราะคูดเชื่อฟังคำพูดของโอลิเวอร์หรือเปล่าเขาทำหน้าที่โดยที่มีความคิดฝังหัวว่าโอลิเวอร์ต้องถูกอยู่เสมอหรือเปล่า เทนฮากไม่โทษดาโลพลาดโอกาสยิงก่อนในครึ่งแรกยูไนเต็ดมีโอกาสทองที่จะทำประตูขึ้นนำจากดาโลแต่กลับยิงไม่เข้ากรอบแต่ทางเทนฮากยืนยันว่าไม่โทษแข้งทีมชาติโปรตุเกสโดยชี้ว่าไม่ต้องการที่พุ่งเป้าไปที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง ผมยังสามารถพูดถึงโอกาสของอเลโดกานาโช2ครั้งราสมุสฮอยลุน1ครั้งโอกาสของแรชฟอร์ดของบรูโน่ด้วยเทนฮากกล่าวมันไม่แฟร์เลยที่จะโทษผู้เล่นคนใดคนหนึ่งที่พลาดโอกาสทั้งที่มันมีโอกาสที่พลาดไปมากมาย เจมี่โอฮาร่าเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดเอริค เทนฮากพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจากความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังเกมล่าสุดโอฮาร่าคิดว่าถึงเวลาที่เทนฮากสมควรโดนไล่ออกแล้วโดยอดีตกองกลางของท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตว่า9เกมกับการอยู่อันดับที่14ของตารางไม่เอาน่านี่คือแมนยูไนเต็ดพวกคุณแทบจะยอมรับได้เลยหากพวกเขาอยู่แค่อันดับ9คุณรู้ไหมแค่อยู่ในครึ่งบนของตารางพวกเขายังทำไม่ได้เลยพวกเขาแพ้ไปแล้ว4เกมในฤดูกาลนี้จาก9เกมนะ เมื่อถูกถามว่าเขาจะทำอย่างไรหากมีอำนาจสั่งการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอฮาร่าตอบว่าผมจะปลดเขาออกผมคงกำจัดเขาออกไปตั้งแต่3เดือนก่อนแล้วผมคงไม่ให้สัญญากับเขาหลังจบ FA ครับผมคงบอกว่าขอบคุณมากนายจบด้วยการคว้าแชมป์นายออกไปได้อย่างภาคภูมิใจ พวกเขาควรได้อะไรบางอย่างจากเกมนี้ในวันนี้แต่โดยรวมแล้วพวกเขาทำผลงานได้แย่ผมเคยดูพวกเขาเล่นในยูโรปาลีกด้วยและพวกเขาผลงานแย่เช่นกันอลันเชียเรอร์ออกโรงตำหนิไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสิน VAR ที่เข้ามาแทรกแซงการตัดสินในการให้จุดโทษที่ทำให้เวสต์แฮมคว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียเรอร์กูรูรายการ Match of the Day และเจ้าของสถิติการทำประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกออกมาตอบโต้ถึงคำตัดสินดังกล่าวทันทีภายหลังได้เห็นเหตุการณ์ ระหว่างถ่ายทำรายการสดพรีเมียร์ลีกเขากล่าวว่าเป็นการตัดสินใจที่แย่มากไม่ว่าคุณจะชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็ตามผมไม่เข้าใจว่าทำไมไมเคิลโอลิเวอร์ถึงเข้ามาแทรกแซงจังหวะนี้อย่างไรก็ตามเชียเรอร์ก็แสดงความยินดีกับจูเลนโลเปเตกีผู้จัดการทีมเวสต์แฮมสำหรับชัยชนะของทีมในเกมนี้โดยกล่าวว่าจูเลนโลเปเตกีทำได้ยอดเยี่ยมมากเพราะทีมของเขาแย่มากจริงๆในครึ่งแรกหลังจากเปลี่ยนตัวผู้เล่น3คนพลังงานเพิ่มขึ้นมากประกายไฟเพิ่มขึ้นมากเวสต์แฮมลงโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยฟุตบอลจังหวะเดียวที่ยอดเยี่ยมวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับโลเปเตกี จะเด้งกี่โมงวนลูปล้านภูเมืองผู้ดียกเทนฮากเต็งโดนปลดอีกรอบ อัตราต่อรองล่าสุดกุนซือในพรีเมียร์ลีกที่จะตกงานเป็นรายต่อไปของสกายเบ็ดเอริค เทนฮาก 5-4 รัสเซลมาติน 13-8 แกรี่โอนิลจูเลนโลเปเตกี 11-1 โอลิเวอร์กลาสเนอร์ 12-1 สตีฟคูเปอร์ 16-1 เอ็ดดี้ฮาว 28-1 แอนส์ปอตเตโคกลูและชอนได 33-1 ภรรยาของชาบี้ เอร์นันเดสทำเอาแฟนผีใจเต้นหลังโพสต์ภาพลูกชายของพวกเขาในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางข่าวลือถึงสามีของเธอกับการเข้ามารับงานกุนซือในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด นูเรียคูนิเยล่าได้แชร์ภาพของชาบี้ที่กำลังนั่งร่วมโต๊ะกับแดนลูกชายวัย 5 ขวบและเอเชียลูกชายวัย 8 ขวบผ่านอินสตาแกรมแต่แฟนบอลดันจับสังเกตได้ว่าแดนลูกชายคนเล็กของพวกเขาแต่งตัวด้วยชุดเหย้าของยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วในขณะที่กำลังคัดการ์ดเกมร่วมกับพ่อของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานจากสื่อหลายสำนักเผยว่ายูไนเต็ดได้เจรจากับชาบี้อดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาถึง2ครั้งเกี่ยวกับการเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมให้กับพวกเขา ขณะที่ทางชาบี้เคยแสดงความสนใจในการมารับงานผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนมาแล้วก่อนหน้านี้ ผมยินดีมากที่จะได้ทำงานที่นั่นเขาเผยกับเดอะไทม์ ทุกคนบอกผมว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยอดเยี่ยมเป็นลีกที่ยอดเยี่ยมในการทำงานอันดับแรกเลยก็คือความหลงใหลในวิธีที่พวกเขาดำเนินชีวิตกับเกมฟุตบอลวิธีที่พวกเขาปฏิบัติและเคารพคุณบรรยากาศและสนามกีฬา แล้วทำไมจะไม่ล่ะผมมองเห็นภาพตัวเองในอังกฤษอย่างแน่นอนนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากสัมผัสในอาชีพของผม จูเลน โลเปเตกีผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชื่อมั่นว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ถูกต้องที่เป่าให้ทีมได้จุดโทษจนกลายเป็นประตูชัยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โลเปเตกีกล่าวถึงจังหวะจุดโทษว่าผมยังไม่เห็นภาพช้าแต่ลูกทีมบอกว่ามันควรเป็นจุดโทษและผู้ตัดสินก็ยืนยันเหมือนกันดังนั้นผมมั่นใจว่าผู้ตัดสินทำถูกต้อง ครึ่งแรกยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าและสร้างโอกาสหลายครั้งแต่ครึ่งหลังเรามีการเปลี่ยนแปลงจนกลับมาทำได้ดีกว่าและสมควรเป็นฝ่ายชนะเมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้ผลการแข่งขันที่แย่แต่วันนี้เราสามารถเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกเราต้องใช้พลังงานจากเกมนี้เพื่อสานต่อและพัฒนาผลงานต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ